โอเคผ่าน
นะ เขาเรียกคู่สร้างคู่สมจริงๆผัดกันไปผัดกันมาต่อไปสุดท้ายเลยแม่สุพิษใจมาคู่กับ ท่าน อบต
ท่านนายก
ท่านนายก ท่านงงเหมือนกัน
สามสามสามครับ
ฉันมาทำอะไรฉันมาทำอะไร
มาช่วยกันงม
เอาสิ อ่ะ ปึ๊บ
สามยังครับ
เครื่องยังไม่ร้อนเครื่องยังไม่ร้อน
ชอบแม่มด
เออ
แม่เป็นคนขี้อาย
ว่าไงครับ สักครั้งหนึ่งเอาว่าไงครับพ่อเมือง
ขอฟังเสียงหวานๆแม่
ไม่ต้องปรึกษาพ่อเมืองครับ
อ๋อ
สักครั้งนะมาใหม่นะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
รับน้องใหม่ให้อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อเด็กใหม่
เด็กใหม่
น้ำหลวงพ่อใหญ่
โอเคกระเพกมา
หลังจากนั้นจะเป็นตัวแทนของพี่น้องชาว
สมัยโบราณสมัยก่อนนี้ ชาวมอญนะครับก็จะ เล่นสะบ้านี้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
เรียนประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้มีเกียรติรับทราบดังนี้ครับ
เอาท่านนายกท่าน โอ้โห เสียงปรบมือท่านครับโอ้โห แม่นมากนะครับแม่นมากละเอียดโอ้โห นะครับ อันนี้นักสะบ้าเก่านะครับ ท่านนายกบอก
สงกรานต์อย่างสุภาพนะครับเล่นกัน ให้สดชื่นนะครับตลอดทั้งวันนี้และเดี๋ยวประมาณ4 โมงเย็นนะครับเราจะมีพิธีเปิดงานสงกรานต์พระประแดงนะครับโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดสมุทรปราการจะเป็นผู้มาตีฆ้องบนเวทีแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับหลังจากนั้นเมื่อท่านเล่นน้ำสงกรานต์เสร็จแล้วนะครับเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยและก็สนุกสนานกันเป็นแบบนี้ปีหน้าก็อยากให้มาพบกับงานสงกรานต์พระประแดงของเราอีกนะครับในปีหน้าและปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ
ขอเสียงปรบมือให้